Boom, ba-dum, boom, boom, ba-dum, boom, boom. Can't you hear that?
แผนที่ 2 ค่ะ เป็นการวางแผนเพื่อการเกษียณนะคะ คุณสามารถใช้ประกันแบบ 88/8 แผนนี้เพื่อเป็นการวางแผนเกษียณของคุณได้นะคะ ตัวอย่างที่กิ๊กนำเสนอในวันนี้จะเป็นเพศหญิงอายุ 40 ปีค่ะ วางแผนเกษียณด้วยแผน 88/8 นะคะ ยกตัวอย่างเป็นเพศหญิงอายุ 40 ปีนะคะ ต้องการวางแผนเกษียณโดยใช้แผน 88/8 เป็นตัวช่วยค่ะ เรามาเข้าตัวอย่างกันเลยค่ะ คุณผู้หญิงท่านนี้นะคะ วางแผนไว้ทำทุนประกันที่ 1 ล้านบาท ชำระเบี้ยประกันตกปีละ 787,820 บาทค่ะ ทำตอนอายุ 40 ปีนะคะ แล้วก็ปีถัดไปเลยอายุ 41 ปีก็จะเริ่มรับเงินคืนเลย เคสเดียวกันกับเมื่อสักครู่นะคะ ได้รับเงินคืนปีละ 80,000 บาทนะคะ ในช่วงอายุ 41 จนถึงอายุ 54 ค่ะ จะได้รับเงินคืนปีละ 80,000 บาทเนี่ยแนะนำให้สะสมเก็บเอาไว้นะคะ และตอนอายุ 55 ปีนะคะ บางที่ทำงานก็สามารถ Early Retire ได้ เคสนี้คุณผู้หญิงท่านนี้ Early ตอนอายุ 55 ปีนะคะ เกษียณอายุงานนะคะนำเงินที่สะสมไว้ทั้งสิ้นนะคะจำนวน 1,120,000 บาท ไปท่องเที่ยวอิสระหรือแบ่งปันสำรองไว้เก็บเป็นค่ารักษาพยาบาลได้เช่นเดียวกันค่ะ และในช่วงอายุ 55 จนถึงอายุ 87 ปีนะคะ เงินคืนจากประกันแบบ 88/8 ปีละ 80,000 บาทนี้นะคะ ก็สามารถนำมาเป็นเงินบำนาญใช้จ่ายในวัยเกษียณได้นะคะ ช่วงอายุ 55 จนถึงอายุ 87 รับปีละ 80,000 บาทนะคะ ก็ถือว่ามีจำนวนเงินอยู่ที่ 2,640,000 บาทไว้ใช้ยามเกษียณค่ะ และเมื่ออายุครบ 88 ปี รับเงินครบกำหนดสัญญา 888%ของ 1 ล้านบาท นั่นก็คือรับเงินก้อนนะคะอยู่ที่ 8,880,000 บาท ไว้สำหรับส่งต่อหลักประกันให้กับลูกหลานต่อไปค่ะ และเรามาสรุปนะคะ ผลประโยชน์ของแผนนี้ในการวางแผนเกษียณของเพศหญิงอายุ 40 ปีนะคะ ผลประโยชน์ตลอดอายุสัญญาจะอยู่ที่ 12,640,000 บาทนะคะ ในขณะเบี้ยประกันชำระรวมอยู่ที่ 6,302,560 บาทนะคะ คิดจากการชำระเบี้ยประกันปีละ 787,820 บาท ชำระเบี้ยประกัน 8 ปีนะคะ รวมแล้วก็ 6,302,560 บาทนะคะ เมื่อเปรียบเทียบแล้วจะเห็นว่าผลประโยชน์ที่คุณได้รับนะคะ ตลอดอายุสัญญามากกว่าเบี้ยประกันรวมที่คุณชำระไปคิดเป็น 6,337,440 บาทค่ะ